แบบทดสอบก่อนและหลังเรียนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แบบทดสอบนี้เป็นการทดสอบนักเรียนรายบุคคล ต้องการประเมินทักษะการฟังพูดที่เน้นความถูกต้อง และทักษะการฟังพูดที่เน้นความหมายของนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ ในโครงการทวิพหุภาษา โดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน ก่อนทำการทดสอบ ให้คุณครูกรอกข้อมูลลงในแบบทดสอบดังต่อไปนี้ ให้ครูกรอกข้อมูลของนักเรียนที่จะทำการทดสอบ ในส่วนของตารางคะแนนจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ คะแนนทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ให้ครูกรอกข้อมูลครูผู้ทำการทดสอบ ข้อควรระวังในการทดสอบ ก่อนที่จะทำการทดสอบ ให้ครูอธิบายและยกตัวอย่างวิธีการทดสอบ ให้นักเรียนเข้าใจก่อนทุกครั้ง ครูต้องออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน และไม่พูดเร็วจนเกินไป ครูต้องไม่ใช้ตัวข้อสอบจริงในการยกตัวอย่างวิธีการทดสอบ ในการทดสอบ ให้ครูเตรียมสื่อให้พร้อมก่อนที่จะทำการทดสอบ ตอนที่หนึ่ง การประเมินทักษะการฟังพูดที่เน้นความถูกต้อง ประกอบไปด้วยห้าส่วน มีคะแนนเต็ม ยี่สิบห้า คะแนน ส่วนที่หนึ่ง การแยกแยะเสียงวรรณยุกต์ ห้า คะแนน ยกตัวอย่างเช่น ครูออกเสียงคำว่า ตา ตา แล้วถามนักเรียนว่า เสียงเหมือนหรือไม่เหมือน ถ้านักเรียนตอบว่าเหมือน ได้ หนึ่ง คะแนน แต่ถ้านักเรียนตอบว่าไม่เหมือน ได้ ศูนย์ คะแนน ส่วนที่สอง การแยกแยะเสียงพยัญชนะต้น ห้า คะแนน ยกตัวอย่างเช่น ครูออกเสียงคำว่า ม้า น้า แล้วถามนักเรียนว่าเสียงเหมือนหรือไม่เหมือน ถ้านักเรียนตอบว่าเหมือน ได้ ศูนย์ คะแนน แต่ถ้าตอบว่าไม่เหมือน ได้ หนึ่ง คะแนน ส่วนที่สาม การแยกแยะพยัญชนะท้าย ห้า คะแนน ยกตัวอย่างเช่น ครูออกเสียงคำว่า อัน อัง แล้วถามนักเรียนว่าเสียงเหมือนหรือไม่เหมือน ถ้านักเรียนตอบว่าเหมือน ได้ ศูนย์ คะแนน แต่ถ้านักเรียนตอบว่าไม่เหมือน ได้ หนึ่ง คะแนน ส่วนที่สี่ การแยกแยะเสียงสระ ห้า คะแนน ยกตัวอย่างเช่น ครูออกเสียงคำว่า เข้า ข้าว แล้วถามนักเรียนว่าเสียงเหมือนหรือไม่เหมือน ถ้านักเรียนตอบว่าเหมือน ได้ ศูนย์ คะแนน แต่ถ้านักเรียนตอบว่าไม่เหมือน ได้ หนึ่ง คะแนน ส่วนที่ห้า การออกเสียงคำศัพท์ตามรูปภาพที่กำหนด ห้า คะแนน ตัวอย่างเช่น ให้ครูนำภาพจานให้นักเรียนดู แล้วถามนักเรียนว่า ภาพนี้เป็นภาพอะไร ถ้านักเรียนตอบว่าจาน และออกเสียงชัดเจน ถูกต้อง ได้ ศูนย์จุดห้า คะแนน หากนักเรียนตอบไม่ได้ หรือออกเสียงไม่ชัดเจน ได้ ศูนย์ คะแนน ตอนที่สอง การประเมินทักษะการฟังและพูดที่เน้นความหมาย ส่วนที่หนึ่ง การแสดงความเข้าใจด้วยการปฏิบัติตามคำสั่ง สิบ คะแนน ให้ครูอ่านประโยคที่กำหนดให้นักเรียนฟังจำนวนหนึ่งครั้ง จากนั้นให้นักเรียนปฏิบัติตามสิ่งที่ได้ยิน ครูควรอ่านประโยคให้จบก่อน จากนั้นให้นักเรียนปฏิบัติตาม ไม่ใช่อ่านเป็นวรรคๆ แล้วให้นักเรียนปฏิบัติตาม ตัวอย่างเช่น คุณครูสั่งให้นักเรียนตบมือห้าครั้งช้าๆ จากนั้นให้นักเรียนทำตามสิ่งที่ครูอ่าน คือนักเรียนต้องตบมือห้าครั้งช้าๆ ถ้านักเรียนปฏิบัติได้ถูกต้องได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้านักเรียนปฏิบัติไม่ถูกต้องหรือไม่ปฏิบัติได้ศูนย์คะแนน ส่วนที่สอง การแสดงความเข้าใจด้วยการตอบรับหรือปฏิเสธ สี่คะแนน ให้ครูอ่านเรื่องเล่าที่กำหนดให้นักเรียนฟังจำนวนหนึ่งครั้ง จากนั้นให้ครูถามคำถามที่กำหนดให้เพื่อให้นักเรียนตอบใช่หรือไม่ใช่ ตัวอย่างเช่น ครูเล่าเรื่องให้นักเรียนฟังแล้วถามคำถาม คุณครูถามนักเรียนว่า ฉันสะพายกระเป๋าเดินไปโรงเรียน ฉันสะพายกระเป๋าเดินไปโรงเรียน ใช่หรือไม่ ถ้านักเรียนตอบใช่ ได้หนึ่งคะแนน ถ้านักเรียนตอบไม่ใช่ ได้ศูนย์คะแนน ส่วนที่สาม การสังเกตและการตอบคำถาม หก คะแนน ตัวอย่างเช่น กำมือ ให้ครูกำมือให้นักเรียนดู แล้วถามว่า ครูกำมือใช่หรือไม่ ให้นักเรียนตอบว่า ใช่ แล้วให้ครูถามนักเรียนต่อไปว่า ครูทำอะไร ให้นักเรียนตอบว่า กำมือ ถ้านักเรียนตอบได้ถูกต้อง ได้ หนึ่ง คะแนน แต่ถ้านักเรียนตอบไม่ถูกหรือไม่ตอบ ได้ ศูนย์ คะแนน ส่วนที่สี่ การฟังเรื่องสั้นแล้วตอบคำถาม ห้า คะแนน ให้ครูอ่านเรื่องเล่าที่กำหนดให้จำนวนหนึ่งครั้ง แล้วให้ครูถามคำถามที่กำหนดเพื่อให้นักเรียนตอบ ตัวอย่างเช่น ครูอ่านเรื่องเล่าให้นักเรียนได้ฟังอย่างช้าๆ และชัดถ้อยชัดคำ ครูถามนักเรียนว่า สัตว์อะไรในเรื่องที่ส่งเสียงร้อง นักเรียนตอบว่า นกหรือนกสีแดง ถ้านักเรียนตอบได้ถูกต้อง ได้ หนึ่ง คะแนน ถ้านักเรียนตอบได้ไม่ถูกต้อง ได้ ศูนย์ คะแนน เมื่อทำแบบทดสอบในตอนที่หนึ่งและตอนที่สองเสร็จแล้ว ให้นำคะแนนมารวมกัน แล้วกรอกลงไปในช่องรวมคะแนน ก่อนเรียนและลงวันที่ทำการทดสอบให้เรียบร้อย จัดเก็บข้อมูลไว้เพื่อรอทำการทดสอบหลังเรียน